สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ตาชนบทมาแล้ว วันนี้เยตาจะไปตัดรั้ว ก็เลยจะไปถ่ายเพื่อนๆดู ก็เลยถ่ายเพื่อนๆดูตรงนี้นิดนึงเห็นไหม ดอกไม้เยตาเริ่มมานนในในนั่นน่ะ เดี๋ยวมันก็บาน สีเหลืองเหมือนกันนน นะ นั่นน่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆมาช่วยตัดรั้ว นี่ตรงนี้ก็ เห็นไหมเพื่อนๆ เต็มไปหมด เยตาจะเอามาปลูก เห็นไหมนู่น นู่นเยตาเอามาจากทางนู้นนะเพื่อนๆเห็นไหมเดี๋ยวเยตาจะซูมอ้าเห็นแล้วเพื่อนๆก็เคยเห็นแล้วเนาะนู่นดอกอยู่ทางนู้นนู่น ซูมไม่ได้หรอกเพื่อนๆเนาะ นี่เห็นไหม เต็มไปหมดนี่ตรงนี้มันยังไม่มันยังไม่บานหรอกนี่เห็นไหม เยตาปล่อยธรรมชาตินะไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรนะเพื่อนๆถ้าใส่ปุ๋ยมันจะ แบบ มันก็จะออกดอกเยอะกว่านี้เนาะเห็นไหมนี่ เต็มไปหมดเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเยตาจะพาเพื่อนๆไปดูรั้ว นะ เอาแค่เอาแค่นี้ก่อนนะ ทำยังไงนะนะ เดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวไปต่อเพื่อนๆนี่ไงมาถึงแล้วเพื่อนๆอันนี้ด้านนี้มันเตี้ยเห็นไหม เยตาจะถ่ายให้ดู ด้านนี้เท่านี้ของเยตานะเพื่อนๆเดี๋ยวเยตาจะไปถ่ายด้านนู้นให้เพื่อนๆดู มันสูงดินมันเห็นไหมทางนู้นมันเตี้ย เนาะ นี่แฟนเยตาตัดแล้ว แต่ก่อนน่ะ สองสามปีที่แล้วนะ แฟนเยตาตัดครึ่งวันเอง ตัดทางนี้ไม่เท่าไหร่นะทิ้งไว้แถวๆนี้ก็ได้นะ แต่ด้านเขานะต้องเก็บกวาดอย่าให้เหลือแม้แต่เศษเดียวนะ <laughs> ก็เลยนานแต่ก่อนแฟนเยตาตัดแค่ครึ่งวันเองเพื่อนๆนี่เห็นไหม อันนี้ตัดตัดด้านนี้แล้วครึ่งหนึ่งนี่ แสงแสงมันสะท้อนนะไม่รู้ว่าได้ได้ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะเพื่อนๆนะด้านโน้นยังไม่ได้ตัดเห็นไหม เดี๋ยวแฟนเยตาก็จะลงไปตัดด้านโน้นแต่ก่อนตัดแค่ครึ่งวันเองเพราะว่ายืมยืมไอ้ที่ตัดเข้ามาสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้ซื้อเองแล้วแต่อันนี้แก ไม่ค่อยไหวแล้วเพื่อนนี่แกตัดแค่นี้แกเหนื่อยแล้ว บอกเลยวันหลังค่อยตัดต่อเนาะอืม อายุมากแล้วเพื่อนๆ เจ็ดสิบแปดแล้วเออ ในแค่นี้แหละเดี๋ยวยายตาจะพาไปด้านโน้นเนาะด้านล่าง เออเดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวไปต่อ เห็นดอกนี้มันบานอ่ะสีสีม่วงๆเนี่ยใครให้เพื่อนดู เห็นไหมนี่ มันอยู่ด้าน มันอยู่ตรงนี้ นี่ สวยไหม ดอกม่วงๆเห็นไหม เต็มเลย นี่ ปลูกไว้มันก็ หญ้าไม่ขึ้นเนาะ <laughs> เดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อเปิดประตูก่อน นี่มาต่อมาต่อดอกไม้ข้าง บ้านยายตาเริ่มบานแล้วเริ่มเหลืองๆแล้วเห็นไหมเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวให้มันเหลืองก่อนยายตาจะถ่ายให้ดูนี่ยายตาว่าจะเอาดอกนี้มาปลูกด้านข้างรั้วอย่างนี้ ตามนี่นี่ดอกเหลืองนี่ยายตาว่าจะมาปลูกให้มัน น่าจะสวยนะเป็นแถวเป็นแถวมา เป็นแถวมาเลยอย่างเงี้ยเออ นี่เห็นไหมเป็นแถวอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวยายตาวางก่อนยายตาเอามาทุกปีทุกปีแหละปลูก มาเดี๋ยวจะพาขึ้นไป ข้างบนนู้น เห็นไหมมันสูงแค่ไหนนี่ ยายตาจะหาที่ขึ้นตรงไหนล่ะ <laughs> เดี๋ยวหาที่ขึ้นเตี้ยๆก่อน <laughs> มันสูงเพื่อนๆเห็นไหม นี่ของบ้านข้างๆตรงนี้พอได้ขึ้นหน่อย <coughs> นี่นี่ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว นี่ดูเพื่อนๆมันสูงขนาดไหน ยายตาจะถ่ายให้ดูนะ มันสูงขนาดไหน นั่น เห็นไหม เมื่อกี้ยายตาถ่ายให้ดูแล้วไม่รู้เห็นหรือเปล่าด้านยายตานะเห็น เห็นไหมดูมันสูงขนาดไหน <laughs> วันนี้ วันนี้สวยหรือไม่สวยไม่รู้นะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้ทำงาน <laughs> วันนั้น วันนั้นมีคนแซวยายตามีคนแซวยายตาว่า เสื้อตัว เสื้อตัวเดียวยายตาถ่ายได้ทุกคลิป <laughs> มีคนแซว เห็นไหม นี่ที่แฟนยายตาตัดออก ว่าให้ พอ ตัดออกให้มัน เตี้ยนิดนึงเดี๋ยวยายตาก็จะนี่ไงจะเก็บกวาด จะเก็บกวาดอันล่างๆนี่ โยนขึ้นไปข้างบน นี่ เห็นไหม ด้านโน้นยิ่งเตี้ยใหญ่เลยเนาะ บ้านหลังนี้สองชั้นดู อยู่เตี้ยๆเอง นี่ แค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวยายตาจะไปทำงานก่อน นี่ตรงนี้ แฟนยายตาตัดออก เห็นไหม มัน เตี้ยลงนิดนึงเดี๋ยวยายตาจะโยนพวกนี้ ไปด้านโน้นนี่ บ้านยายตา จ้าแค่นี้แหละ แค่เดินมาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว พูดกับเพื่อนๆน่าเหนื่อย จ้าแค่นี้แหละ ได้เจอกันใหม่ได้เจอกันใหม่ขอทำงานก่อนนะ เพื่อนๆส่งกำลังใจมาช่วยแล้วกันยายตาจะได้ไม่เหนื่อยเนาะ จ้าคิดถึงคิดถึง